ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวรถแทรกเตอร์ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการเกษตร นั่นคือ 2025 VST Shakti 5025R รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมพลัง ความประหยัดและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวเราจะพาไปดูทุกจุดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคากันอย่างละเอียด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนครับ VST Shakti 5025R ปี 2025 มาในดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและดูแข็งแกร่ง สีดำเงางามเต็มคันให้ความรู้สึกพรีเมียมไม่แพ้รถหรูในโชว์รูม แผงกระจังหน้าดูดุดันพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในตอนกลางคืน กันชนหน้าเสริมความแข็งแรงพร้อมรับทุกสภาพพื้นที่ ดูแล้วรู้เลยว่านี่คือรถแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาทั้งเพื่อประสิทธิภาพและความสวยงาม โครงสร้างตัวรถใช้เหล็กแรงสูงเพื่อเพิ่มความทนทาน ใช้งานได้นานแม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ล้อหลังขนาดใหญ่พร้อมดอกยางลึก ส่วนล้อหน้าจะเล็กกว่าเล็กน้อยเพื่อความสมดุล ตัวถังด้านข้างมีดีไซน์เรียบแต่ดูแข็งแรง พร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิกที่บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นรุ่น 5025R จากแบรนด์ VST มาต่อที่ภายในห้องขับหรือจะเรียกว่าพื้นที่ควบคุมของผู้ขับก็ได้ เบาะนั่งสามารถปรับระดับได้นุ่มและสบายช่วยลดความเมื่อยล้าในการทำงานหลายชั่วโมง พวงมาลัยหุ้มยางอย่างดีจับถนัดมือควบคุมได้มั่นใจทุกสถานการณ์ ที่น่าประทับใจคือการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ อย่างลงตัวคันเกียร์เบรกคันเร่งและระบบไฮดรอลิกอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวกหน้าปัดแสดงผลผสมแบบดิจิทัลและอนาล็อก แสดงค่าต่างๆ เช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันความร้อนเครื่องและแรงดันน้ำมันได้อย่างชัดเจน มาถึงหัวใจของแทรกเตอร์คันนี้นั่นคือสมรรถนะ VST Shakti 5025R ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบขนาด 2,430 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 50 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์มาตรฐาน VSB ซึ่งผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษและยังให้แรงบิดสูงเหมาะกับการใช้งานหนักไม่ว่าจะเป็นไถ หว่านเกี่ยวข้าวหรือขนของ ระบบเกียร์เป็นแบบ 8 เดินหน้า 2 ถอยหลังพร้อมคลัตช์คู่ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและส่งกำลังได้ดี ระบบพวงมาลัยเป็น Power Steering หมุนง่ายลดความเมื่อยล้าการยกน้ำหนักด้วยไฮดรอลิกอยู่ที่ประมาณ 1,800 กิโลกรัมใช้งานกับอุปกรณ์เกษตรต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเบรกใช้ดิสเบรกจุ่มน้ำมัน Oil Immersed Brake ซึ่งให้แรงเบรกที่ดีและแทบไม่ต้องบำรุงรักษาบ่อย PTO หรือเพลาเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก หมุนที่ 540 RPM รองรับเครื่องมือเกษตรต่างๆ เช่นพ่นยาเครื่องสูบน้ำหรือโรตาเวเตอร์ได้สบาย ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน 5025R ก็ทำได้ดีมากถังน้ำมันขนาดประมาณ 50 ลิตรใช้งานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมง ไม่ต้องเติมบ่อยเหมาะกับเกษตรกรที่ต้องทำงานยาวๆตลอดวัน มาถึงเรื่องราคากันครับสำหรับตลาดในอินเดียและเอเชียใต้ VST Shakti 5025 R ปี 2025 มีราคาประมาณ 700,000 780,000 รูปี ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับคุณสมบัติที่ได้ เรียกได้ว่าเป็นแทรกเตอร์ 50 แรงม้าที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือก เช่นหลังคาเหล็กกล่องเครื่องมือด้านหลัง และอุปกรณ์ต่อพ่วงจากโรงงานลูกค้าสามารถเลือกได้ตามการใช้งาน และยังมีการรับประกันยาวนาน 5 ปีหรือ 5,000 ชั่วโมงแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนพร้อมบริการหลังการขายและอะไหล่จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สรุปแล้ว 2025 VST Shakti 5025R คือแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านรูปลักษณ์ ความสบายในการใช้งานและสมรรถนะจริงจังเหมาะทั้งกับเกษตรกรรายย่อยและรายใหญ่ หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่แข็งแรง ใช้งานหลากหลายและคุ้มค่าทุกบาทนี่แหละครับคือคำตอบ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมรีวิวรถแทรกเตอร์และอุปกรณ์เกษตรรุ่นใหม่ๆในอนาคตหากมีรุ่นไหนที่อยากให้เรารีวิวเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนทำงานอย่างปลอดภัยและพบความสำเร็จในการเกษตรครับ